รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
วันนี้เราพากันมาที่จังหวัดเชียงใหม่มาชมมหกรรมดอกไม้ ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้นำดอกไม้เมืองหนาวนานาชนิด เป็นจำนวนมากมาจัดเป็นสวน ดอกไม้ในบริเวณพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เชียงใหม่นะครับ โดยมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเดินทางมาเที่ยวชมกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งดอกไม้เมืองหนาวนานาชนิดที่จัดอยู่ในสวนได้อย่างสวยงาม โดยจะจัดยาวกันไปถึงช่วงปีใหม่รอรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมา นี่คือดอกไม้นะครับนานาชนิดที่ทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้ นำมาจัดสรรและจัดเป็นสวนดอกไม้เป็นมุมต่างๆ โดยมี หุ่นตุ๊กตา ทั้งผู้หญิงและผู้ชายมาเป็น background นอกจากนี้ก็ยังมีม่านน้ำ ที่ เป่าเป็นฝอยออกมาให้นักท่องเที่ยวได้มาเก็บภาพบรรยากาศที่สวยงามอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่มานะครับมาชมกันได้ ที่บริเวณพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ บริเวณศูนย์ราชการของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจะมีมหกรรมดอกไม้ ซึ่งมีสวนดอกไม้ของดอกไม้นานาชนิดที่มาจัดวางไว้ได้สวยงาม หลากหลายหลากหลายสีสัน สวยงามเป็นอย่างมากครับ นี่นะครับ นี่คือนักบรรยากาศนักท่องเที่ยว ที่เดินทางมาเที่ยวชมมาเก็บภาพบรรยากาศ มาอวดโฉมกันเพื่อนำไปอวดโฉมกันในโซเชียล ซึ่ง ขณะนี้มีนักท่องเที่ยว มาเดินกันยามค่ำคืนพร้อมอากาศที่หนาวเย็น กันนะครับ ซึ่งตอนนี้อากาศก็กำลังเย็นสบาย ในสวนดอกไม้ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เชียงใหม่